ควรระวังนิดนึงคือ ขอให้มั่นใจว่าปั๊มนั้นมี check valve แล้ว ปั๊มบางตัวมี check valve อยู่ในตัวเอง ปั๊มบางตัวไม่มี ให้ดูให้ดีว่ามีหรือเปล่า มันจะอยู่ตรงนี้ ปั๊มเหลี่ยมมันจะอยู่ตรงหัวมุมทางซ้ายมือ ถามว่าทำไมต้องมี check valve ด้วยความที่มันเป็นระบบอั้นแรงดันใช่ไหม
อือหือ
ถ้าไม่มี check valve สิ่งที่เกิดขึ้นคือ
ย้อน
กลับไปถังแล้วมันก็จะทำงานใหม่
น้ำย้อน
แต่ตัวนี้มี
อืม
check valve อยู่ข้างในอยู่แล้ว ก็ไม่ต้องยุ่งกับมัน
เสียบปลั๊ก
อืมแรงมากเสียบ
พร้อม
สุดเลย
ทีนี้เปิด
บ้านมันยังแข็งอยู่
เอาตะวันคว้านก่อน
ของใหม่
<laughs>
มันไม่ยอมมันไม่ยอมขยับเลยไง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดินไปทางนั้น
มาแล้วน้ำมาแล้ว
นี่
ทำไมมัน
บัมทำไมมันรั่ว นี่ออกแล้ว โอ้โอ้โอ้ถอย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 
ใครยังไม่ได้เสียบจอไว้
ยังกับสปริงเกอร์เนี่ย
ไม่ได้เสียบหัวหรือเปล่าเจาะอย่างเดียวแล้วนะ
จากนั้นเกิดเปลี่ยนไปทั้ง
น้ำพุ่ง
ใช
ขอขอสาม่เส้นสี่เส้น
โอเค ตอนนี้ปั๊มหยุดทำงานเนาะ เพราะว่าเราทุกอย่างปิดหมด ระบบเราปิดหมด
สามสี่เส้นดูนะ
ใครทำน้ำพุ่งไว้
อยู่ตรงนู้นอะที่พุ่งอะนั่นนะพุ่งตรงนี้ตรงนี้ที่น้ำฉุด
ไม่
ต้อง
เยอะๆ
รอยเจาะไม่ทะลุไว้ด้วย
นี่นะ <laughs>
ก็
ไม่เจาะทะลุแต่ว่า
ไม่เจาะแต่ไม่ขาดก็ไปเจาะให้ขาดซะ
ตรงโน้นโน้นโน้น ตอนรัก
อันไหนวะที่เจาะไม่ขาดไหน
อ่ะอันนั้นน่ะฝีมือตั๊กแตนเอง <laughs> มันติดกันมันเปรียบไม่ได้ พี่ทำยังไง อ๋อ
คือมันติดฐานแป้นเลยเสียไม่ได้เลยขยับ
ใช่มันติดฐานแป้น
ครับคือไม่เผื่อไว้มันมีแป้นมันอ้วน
มือใหม่เจาะครั้งแรก <laughs> อันนี้เป็นประสบการณ์ของมือใหม่ค่ะ นั่น
เบียด
ขยับเออ เป็นสามทางเลยพี่สดใส
เอาที่เจาะมา
อืมเรียบร้อยแล้ว
ไม่รู้มันรั่วไหมเมื่อกี้
ไหนอะไม่รั่วถ้าไม่มีน้ำออกมาไม่รั่ว
อันไหน อันนั้นไม่ถืออันนั้นไม่ออก ไอ้กี้ใส่น้ำต้องเทสกันเรื่อยๆนะเนี่ย
ใช่ เดินติดท้ายอยู่เพราะนั้นเราต้อง ต่อสายตรงนี้เสร็จเราก็มาเจาะตามที่ต้นไม้เราอยู่หรือฝังมันอยู่ตรงไหนแล้วก็เจาะ
เอาไหมไหม
แล้วเดินสายไปก่อนจอดที่หลัง
ก็หาต้นไม้ใช่เดินสายไปก่อนแล้วมาเจาะทีหลัง
เดี๋ยวเป็นสายเดี๋ยวเป็นสายน้ำพุ่งอีก
ใช่ปกติต้องเดินสายไปก่อนวางกระถางเรียบร้อยค่อยเจาะ
อ่าแล้วเราก็มาเจาะ
เดี๋ยวมันไม่ตรงเนาะ
ถ้าถ้ามาเจาะอย่างนี้เสร็จอย่างเงี้ยอาจารย์สอนอย่างนี้ก็คือผิดนะอาจารย์นะ
อุ้ย
ใช่ใช่ใช่ โอเคนะครับ
อาจารย์บอกไม่น่าสอน
เดี๋ยวเดี๋ยว
สำหรับระบบน้ำในโรงเรือนเนาะอย่างที่บอกเราต้องผสมปุ๋ย ลงไปในถังก่อนก่อนที่จะไปลด ดังนั้นตัว control เราเองเนี่ยจะต้องมีระบบผสมปุ๋ยนั่นคือ ปั๊มน้ำสองตรงนี้เป็นปั๊ม ดี ซี มีใครเคยไปล้างไตหรือว่ามีใครมีญาติล้างไตไหมครับ จะเจอปั๊มนี่แหละแต่ว่าของโรงพยาบาลเขาใหญ่กว่านี้ไว้ล้างไต ก็วิธีการทำงานของมันคือ อันนี้ผมเปิดเป็นควบคุมเป็น manual ก่อนเนาะ ตรงนี้มันจะมี feed อยู่ปุ๋ย A ปุ๋ย B ใช่ไหมครับ
อืมแยกกันเลย
อ่า มันต้องแยกขวด
ครับผม
เพราะว่าเมื่อไหร่ผสมกันมันจะเริ่มตกตะกอนเขาเลย
อ๋
ล้นล้นล้น
แยกขวดมา
อ
ล้นล้น
น้ำล้นน้ำล้น
เติมแล้วล้นปิด
อ่าปิด
ปิดน้ำหน่อย
อ่า ถามว่าทำไมถึงต้องแยก A B อย่างแรกมันตกตะกอนนะครับ
อื
ใช่ค่ะ
ม
จะมีคนถามว่าเราปุ๋ยไอ้ปุ๋ยสูตรเสมอปุ๋ยพวกนั้นมันใส่แทนได้ไหม อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่า A B อะครับมันไม่ได้มีแค่ เอ็น พี เค เนาะมันมีธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมผสมมาเรียบร้อยแล้ว
ภาครอง เสริม
อืม
ถ้าเราไปใช้ปุ๋ยเม็ดมาผสมปุ๋ยเกล็ดมาผสมมันอาจจะไม่ได้ค่าที่ต้องการมันก็จะเป็นโรค
ได้ไม่ครบ
อ่าใช่ สำหรับอันนี้ก็คือเราไว้ปรับฟีดเนาะ
ดังไหล
ปรับแล้วไปไหนต่ออันนี้คือผมท่อดูดดูดจากแก้วนี้เนาะ มันก็จะหยดใส่ถังผสมไปเรื่อยๆ
อ๋อ
ครับ
มันไปมันไป mix กันในนี้เหรอ
ใช่
นั่นเดี๋ยวนะมันดูดนี่ไปนี่
หมายถึงว่าจริงๆมันต้องเป็นสอง
แล้วมันวิ่งในถังอะ
ใช่มันจริงๆมันต้องเป็นสองขวดนะเออมันต้องเป็น
มันต้องเป็น A R A ใช่ A อัน B อันแล้วก็พอเสร็จปั๊บ
ใช่อันนี้คือตัวอย่างเนี่ยมัน มันก็จะ
อ๋อโอเค
A ก็ดูดปุ๋ย A B ก็ดูดปุ๋ย B เสร็จแล้วก็ไป
ครับ
แล้วก็มา
mix กันในถัง
มามิกในถัง
อ๋อ
แล้วก็ส่ง
A มันก็กำหนดไปแล้วว่าจะ
มันไปผสมกันในถัง
ไม่ ไปผสมในถังนู้น
ใช่
นึกว่ามันเป็นเป็นเป็น mix กันให้อยู่ในนี้นะ
หยุดก่อน
คือเรื่องปริมาณก็คือผสมตั้งไว้เลยเอ้ยใส่
เออ
ไม่ได้
ไม่มี
ไม่
ชัวร์
เฉพาะ A ก็
ไม่ไม่
ได้ ชัวร์
A ก็ A B ก็
A B ก็ B ก็ B
ถ้าไม่ให้ผมนะ
B
ไม่ได้คน
อัน
เอาผสม
รวม
เนี้ย
แก้วเลย
อ๋อ
ครูสอนผิดอีกแล้ว
อ่านั่นแหละนั่นแหละ
เอาเกษตร
ทำทำให้
จัดการเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่ทำไมนักเรียนสับสน
เกษตรกร อ่าเข้าใจผิดอีกแล้ว
ครูครูหมายถึงว่ามันอยู่คนละ
อ่า อ่าคนละ
อ่าใช่
คนละต่างกันแต่ครูขี้เกียจสื่อสองอันเอาตรง
อ่า เออเออไปเอามาอีกป๋องนึง
เห็นไหมครูสอน
ปริมาณ
เอามาอีกแก้วนึง
ผิดอีกแล้ว
ปุ๋ยปริมาณปุ๋ยนี่ก็คือ
ได้ได้ได้เดี๋ยว
อ่า
แล้วแต่นายเอ
มาแล้วมาแล้ว
เออเอามา
กับบี
อ่าโอเคโอเค
อีกแก้วนึงเอามาอีกแก้วนึงจะได้แถมแล้วอ่า
อ่าอีกแก้วอีก
เดี๋ยวผม
อ่าถ้างั้น
แก้วหนึ่งอีกแก้วหนึ่ง
ระบายน้ำทิ้งไปก่อนนะ
เอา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 ใหม่เอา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 ใหม่
ไม่น้ำมันล้นเดี๋ยวผมเอาน้ำทิ้งก่อน
เออ อ่า
อ่ะอุ้ยลูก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 
โอ้ อะไรหลุดอ่ะหลุดเลยเมื่อกี้จับไป
แรงดันมากเกิน
ไม่ใช่ไม่ใช่มันมันมันหลวมไหม
ด้วยความที่ จริงๆอ่ะอยากให้ปักให้หมดเลยมันจะได้ไม่หลุดแต่ว่าเราปักมาไม่หมดมันก็เลย
แล้ว มันก็เลยดันเยอะอืม
แรงดันมันเลยล้นเออ หรือพี่พี่จูหาอะไรมัดให้หน่อย
เอาพี่อย่างละอันเดี๋ยวเขาเข้าใจไม่ถูก
อ่านั่นเลยเอาไป
อ่าเอาปุ๋ย
ไหนก็ได้
คน
ไป
ปุ๋ย A อันหนึ่งปุ๋ย
ไม่บืออันไหนก็ได้ไม่
B อันหนึ่ง
ไหนก็ได้อันไหนก็ได้
ให้มันมันคนละอันอืมอันนี้กับนี่
เออ
อ๋อ
อันนี้ปล่อยอันนี้ตัวปล่อย
อ่ะนี่นี่ ตัวดูดเข้าตัว
อันนี้ลงถังอันนี้
ไม่
ปล่อย
ลงถังอันนี้ลงถัง
ไม่ใช่ตัวดูดฝั่งนี้ต้องเป็นตัวดูดไหมคะ
อันนี้ตัวดูดอ่า
ตัวนี้ตัวดูดตัวนี้ก็ตัวอยู่
อ๋อตัวนู้นดูด
ตัว
ทางโน้น
อ่าดูด
อันนี้ดูด
ไอ้นี่คือดูดดูดดูดทั้งสองตัว
ดูดดูดจากแก้วอ่า
เดี๋ยวนะ
ดูดจากแก้วใช่ครับ
ไหนไหนดูใส่
อ่าดูดดูด
ดูดฝั่งนี้ดูดฝั่งนี้ดูดฝั่งนี้นี่คือดูดนี่คือปล่อย
ดูด
แล้วเราดูตรงไหนเวลาเราไปซื้ออะ
อ๋อดูดต้องหมุน
ไหนไอ้นี่เห็นไป
ตาม
นี่
ดูด
ซ้ายกับขวาเหรอ
ครับดู ดูมันหมุนนะครับ
อ๋อดูทางนี้ไปเอาอะไรออกค่ะอ๋อ
มันเป็นดี ซี เนาะนั่นแปลว่าถ้าเราใส่ขั้วกลับด้านมันหมุนกลับ
ทางเดียว เออโอเคโอเคโอเค
อ๋อ
เออ
อันนี้อันนี้อันนี้ปล่อย
ไม่ไม่
อันนี้อันนี้ดูดอันนี้ดูด
อันนี้ดูดอันนี้ดูด
อันนี้ดูดเอา
ดูดดูดดูด
ดูที่ตรงนี้ดูที่หมุน
มันตัวสองเครื่อง
ถ้า
ไม่
อ่า
มันหมุนตาม
ปุ๋ย A ปุ๋ย B
ใช่
อ๋อ
สายมันมีสองสาย
อ่ามันหลี
อ๋อ
สายดูด
ได้เนาะหลีได้อ่า
อันนี้คือปรับจำปริมาณปุ๋ย
อ่าดูมาแล้ว
นั่นแหละแบบรวดรัดทำให้งงนั่นแหละนักศึกษางงไอ้นักศึกษางงหมดแล้ว
ได้ ว่าเราจะให้ปุ๋ยเท่าไหร่น้ำปุ๋ยเท่าไหร่ปรับได้ใช่ไหมคะ
ถูกต้องถูกต้อง
อ้าวจาน
อืม
อ่าแล้วก็ค่อยหยด
อ๋อ
เอ บี
นั่นแหละมันหยด
หยดหยดลงไปเรื่อยหยดไปเรื่อย
เอบี
เออเข้าใจไหมจนหมดไอ้นี่
อ่า
อ่า
หมด
ชุดนี้จริงๆต้องมีเซ็นเซอร์เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปดูเซ็นเซอร์ที่โรงเรียนกัน
อืม
เซ็นเซอร์นะครับจะวัดค่าความเข้มปุ๋ย จริงๆวัดค่า อี ซีอีซีคือค่าการนำไฟฟ้าของน้ำ
อืมจะได้หยุด
เวลาที่เราละลายเกลือละลายปุ๋ยลงไปในน้ำครับมันจะนำไฟฟ้ามากขึ้น
อืม
ตัวเซ็นเซอร์เนี่ยมันจะจุ่มลงไปในนั้นมันจะวัดได้ว่าปุ๋ยเข้มปุ๋ยบางแค่ไหน
อืม
พอความเข้มมันถึงแล้วระบบจะสั่งให้หยุดผสมไอเนี่ยไอหยุด feed เนี่ยมันจะหยุดลง
มันดูด หยุดดูดหยุดดูดปุ๋ย
หยุดแล้วไปไหนต่อเราก็ค่อยไปให้น้ำมันต้องได้ค่าที่เรากำหนดก่อนถึงจะไปให้น้ำ เนาะเวลาที่เราจะให้น้ำเนี่ยครับ ด้วยความที่ปั๊มเราอัตโนมัติ สิ่งเดียวที่เราต้องทำคือเรามีวาล์วตัวหนึ่งเอาไว้เปิด เนาะ
นั่นแน่
ผมเปิด อ่ะ จะเห็นว่าผมมีวาล์ววนกลับอันนึง งั้นเดี๋ยวผสมปุ๋ยปิดแล้วเนาะ
ไปลดแรงดันน้ำ
อ่า อาจจะมองว่าเป็นลดแรงดันน้ำอ่ะช่วยได้ส่วนหนึ่งแต่จริงๆ
เออ อ่า
point หลักของเราคือเราต้องการกวน
เลย อ๋อต้องการกวนน้ำอ่า
คิดดูว่าถ้าหยดไปอ่ะเมื่อไหร่มันจะได้ค่าใช่ไหม
อ่า
อ
เราต้องมีระบบกวนอันนึง
ืม
อ๋อเนี่ยเนี่ย
ใช่
ครับ
บางที่เขาจะใช้เป็นปั๊มกวนเป็นปั๊มเหมือนปั๊มตู้ปลา
อ่าอ๋อครับ
ไอ้ของข้าง
หย่อนลงไป
นั่นเลย
บนมีที่กวนอะไรกัน
อ่าก็
ผมคิด
ไม่ใช่
อ๋อ
ผมคิด
หมายถึงเรา
มีเครื่อง
ว่าตัวลด
ไม่อยู่
ปั่นใช่ไหม
แรงดันนะตัวนี้นะ
เราไม่ต้องอยู่กับมันไงถ้าเอามือคนกวนก็เหมือนเดิม
อ่า
อ๋อนี่ก็คือเครื่องนี้
เออ
หรือมันจะเป็นถ้าไปดูพรุ่งนี้มันจะเป็นมอเตอร์ตัวหนึ่ง
ไม่รู้ว่าตัวกวนเออ ครับ
ถ้าแรงดันหลังเริ่มตกก็แสดงว่ากองเริ่มตันแล้ว
จุ่มลงไปปั่น
อืม
ใช่ไหมครับ
ไม่ตัวนี้ตัวนี้มันมันมัน
อันนี้ต้นทางต่ำกว่าหรือว่ามันออกนู่น
ไม่มันออกนี่ไง
อ่ามันออก
มันดันออกนี่ไงผมคิดว่าตัวลดแรงดันตัวลดแรงดันทางปลายสาย
จริงๆไอไอการผสมเนี่ยพอได้ค่าแล้วมันจะหยุดเนาะแต่ตอนนี้ผมไม่อยากปิดเพราะว่าเดี๋ยว
มันก็ลดด้วยแหละ
แรงดันทางนั้นมันพุ่งอ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวพุ่งอีกโอเคประมาณนี้เนาะ
นั่นแหละพอเครื่องมันพอเครื่องมันใหญ่มันต้องลดแรงดันตัวนี้ให้มันน้ำกลับมัน
หัวหัวมันน้อยมันได้ถึงห้าร้อยหัวเมื่อกี้เนี้ย
เออใช่คือเหมือนกับต้องลดลดแรงดันทางโน้นออกมาทางนี้
นี่เรายังไม่ถึงร้อยเลยไหมนี่
ถ้าตัวนี้นะครับ ตัวนี้แพงอยู่เป็นยี่ห้ออิตาลีเหมือนกันมันเป็นปั๊มเสียงเงียบมันเป็น brushless
ใช่ใช่เนี่ย
แต่ว่าถ้าอยากได้ยี่ห้อไทยมัน
จริงๆมันจะต้องเบากว่านี้ใช่ไหมคะ
ผมว่าหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเผลอๆผลิตในจีนเหมือนกัน
ไอ้นี่น้ำไหลแล้ว
อ๋อมันมันมีหัวอย่างนึงด้วยใช่ไหม
อ้าวนี่จีนเหมือนกัน
มันใช่เพราะเพราะเขาคำนวณแล้วมันจะต้องให้ได้ห้าร้อยไอ้นี่มันแบบ
แต่เนี่ยคือแบรนด์มันแบรนด์เป็นแบรนด์อิตาลี
มันน้อยเกิน
เดี๋ยวจะมีอีกแบรนด์หนึ่งชื่อวอลลัส
น้ำมันออก
ต้อง อันนี้แค่น้ำไหลแต่ว่าจะต้องมีตัวจุก
ผมว่าจะซื้อไปติดที่บ้านเดี๋ยวเงียบดี
จะใช้น้ำจะใช้น้ำหยดแบบนี้ประหยัดดีอ่ะ
ไม่ต้องต้องมีจุกไหมไม่ต้อง
นี่
เงียบ
มีแล้ว
อยู่ที่หยดทุกที่ใช่ไหม
ฮะมัน มันหยดตรงอื่นช่างหัวมันเถอะ
ปั๊มยี่ห้อนี้
หยดตั้งแต่เครื่องยันต้น
วอลลัสปั๊ม
<laughs>
ไม้เลย
มันต้องมีจุก
มีขายในห้างอยู่
แต่ว่ามันมีระบบน้ำมันที่โซลาร์เซลล์ของกรม
เดี๋ยวมันจะมีอยู่ตัวหนึ่ง
เนี่ยนี่คือปั๊มมันไม่ใช่ตัวเดียวมั้งถ้าแกะข้าง
ทรัพย์น้ำอยู่ แต่ว่าที่
อันนี้มัน
เลยนะ
เขาวัดมาไม่รู้ว่าแต่ละ
เปื่อย
อันนี้มี
มีกล่องครอบ
กล่องใส่หน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลย
อืม
มันออกหลายแบรนด์ค่ะตีตลาดหลายหลายระดับ
คือประทับใจความเงียบ
อืม
ไม่รู้
เอาก็ประหยัดไฟเบอร์ห้า
ประหยัดไฟเบอร์ห้า
ตอนนี้ก๊อปมาเลยใช่ไหม
ไม่คล้ายคล้าย
อุ้ยแรงอยู่นะ
แรงแรงแรง
โอ้
ขนาดว่า
เพราะว่าบอกแล้วนี่คือห้าร้อยหัวเราใส่ไปกี่
ขนาดว่ารถ
อันนี้
หัว
ไม่ถึงร้อยดีมั้ง
ไม่ถึงร้อยด้วย
ถ้าความดันตัวนี้ไม่เกี่ยวเลยไหมอาจารย์ตัวนี้
สายละ
อันนี้ช่วยได้หน่อยหนึ่ง
สายละ
ช่วยได้หน่อยนึงมันช่วยให้ดันมาโน้นเยอะยังไม่ได้ช่วยได้
ใช่ แต่จริงๆเราต้องเราต้องใส่หัวให้พอดีกับปั๊มนะ
ครบ
ใช่ถ้าถ้าไม่ใส่หัวพอดีมันก็มันดันเยอะไง
แต่ตอนนี้ก็คือช่วยได้ถ้าถ้าจะเป็นหัวสปริงเกอร์นะเรา
ถ้าถ้าเราถ้าว่าเราใส่น้อยก็คือตัวนี้